ความเห็นคน
เพื่อนมา
เห็นใช่ไหมล่ะอ๋อเห็นแล้ว
เห็น
คนไปเรื่อยๆ
โอ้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 
อุ้ยของฉันมีฟองสบู่ด้วยมันต้องคนอย่างนี้
ได้เล่น
เจ้านาย
ด้วยอ่ะ
เอา ต้องคนอย่างนี้
อากาศที่โรงเรียนคือเหมือนเดิมเลยเหมือนที่วันที่เธอไล่
เดี๋ยวฉันไม่ได้กิน มันต้องคนอย่างนี้
เออเออเออ
ค่ะ
ว้าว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 ฟองอากาศเกิดขึ้น
ไปไม่ได้
เป็นไร
เราพักคุยกันก่อน
บ้านเจ้านายอยู่ไหนอะ
กบโพ
ไม่ได้อ่ะ
ไปได้แค่เบาๆเบามากเบามาก
ไม่เคยขับรถผ่านหรอกบโพอ่ะไม่เคย
ใช่เบามาก สวัสดีค่ะฉันชื่อ
โอ้กระเด็น โอ้โห
อยากจะทำให้
โอ้ แหกขนาดนั้นเลยเหรอ แหกตาดูให้เต็มนะตาเสือ โหนิดเดียวเอง
ไม่ ชอบเธอมีแอบมีชู้นะ
อึ๊บโอเคได้ละ
พอแล้ว นี่
ทำแรงมาก
อะไร
เลยไหนอะ
โอ้
อ๋อแรงมากเลย
ฉันเบามาก
ดีมากขอชัดเย็นแล้วนะ
เบามาก
แรงมาก
ฮะเบามาก
ขโมย
โมเม
ไม่ทำไมเรา
ถอดรองเท้า
แรงมากเลย
ไม่ทำแบบ
ให้หน่อย
แรงมาก
นี้ล่ะ
โอ้โหลำตีนถอดเองก็เป็นอยู่ทำไมต้องให้เพื่อนถอดให้เนี่ย
เนี่ย ไม่ใช่ทำอย่างนี้
อะไรอะ
นายลองจับแก้วเราไหม
ถอดไม่เจ็บไหม
ตูดจะตก
โอ้ย
เดี๋ยวได้ดูได้
ไม่ใครเอารองเท้ามาเตะ
กัน
ดู
อยู่บ้านนะครับป้อมนะ
จะได้
ไม่อยู่
อยู่
บ้านกบ
โอ้ ใคร
ชอบเรือ
ยายหยีไปหายายหยีไปหายายหยีไปหาย
ทางขึ้นพอมืดแล้วเราจะตรง
สวรรค์อยู่ข้างหลังเรา
น้ำมัน
เรือ
อู้สวรรค์
ชอบ ผม
เรียกว่า
ผม
โปสี อะไร
ดูอะไรอ่ะ
ไม่
ไม่ได้แล้ว
อร่อยเลยเป็นนะ
ถ่าย TikTok
เฮ้ยยังไม่ได้กินเลย
ว้าย
ยังไม่ได้กินเลย
ว้าย
แม่เมื่อไรจะ
เข้า
บ้า ยังอยาก
เมื่อไหร่
น้ำแดงอ่ะ
ไปหาข้อสองอัน
แม่วันเนี้ย
ทำ
แต่ว่าไม่ได้ไปหรือเปล่า
เอาไปได้
อยากไปบ้านพี่โฟ
แม่ฉันบอกว่าอาจจะได้เสร็จเที่ยง
ฮะ ทำไมอ่ะ
แม่ฉันบอกว่า
มันนาน เพราะว่าเสร็จนี้นะ
ทำอะไรฮะคุณทำอะไร
เอ้ยฉันถ่าย
โอ้ย
TikTok ขีดดากเลย
อุ่นเห็นทำไมอุ่นชอบใส่เสื้อแบบนี้อ่ะ
ใครไม่บายจอร์จ เราเคยมาแล้ว
มันไม่ร้อนแล้ว
อุ่นเหรอ
ก็ชิมดูก่อนว่ามันร้อนหรือเปล่า
บ้งบ้งบ้ง บ้ง
ร้อนหรือไม่ร้อน
ใครมาป้องตรงนี้วะ
ไม่ร้อน ตัว โอเคเดี๋ยวเอาทิ้งไปทิ้งขยะ
นี่ไหนอุปกรณ์การเรียนอุ่นได้แล้วเหรอน้ำอุ่นบ๊ายบายนะ อุ้ยอุ่น
อ่านมึงกินเสร็จแล้วเหรอ
ฉันดีใจมากที่จะได้เขียนอะ
เออกินหมดแล้วเนี่ยเห็นไหม คะ มาสิมันหยดเอาขยะ
ไอ้ก็คิด
ขยะไปไหนหมด
ใครพูดอะไรไอ้คุกแบบเนี้ย
กดว่า
ไม่ไม่รู้
ฮะอุ่นไปแล้วเหรอ
อุ่นจะไปแล้วแหละ
เธอดีใจเพื่ออะไรอ่ะ
วางไว้ตรงไหน
ดีใจทำไม
ไม่รู้อะสมองฉันพูด
ฉันก็เขียนอยู่บ้านจนชินแล้วอะ
อร่อยทิ้งลงนาก็ได้ ฮะ
ทิ้งลงมาก็เหมือนกัน
จื้ยจะทิ้งลงนาเหรอ
อุ่น หลังเตา
อุ้ยเฮ้
นั่นไง
เจ้าของ
ตายไปแล้ว
ที่ขวัญตายอ
ตาย
มันดังไปเพื่ออะไร
ไม่รู้โอ้ยเธอก็สลับอยู่ จะฉันเล่นอะไรต่อดี ลองตีนเธอเธอไม่ใส่หรอ
นี่มันมีเสียงตรงไหน
ฮะ
ไม่มีเลยแบบนี้
หรือว่ามันจะเป็น
เธอเอารองเท้าขัดรองเท้านะคะขัดรองเท้า ขัดรองเท้าแบบนิ่มมากเลย คนขัดรองเท้านี่ก็แม่งได้ออกกำลังกายด้วย
ไม่อยาก
อ่ะ
ยังไงคะ
มาเดี๋ยวขัดให้ค่ะ
อาเบียน
อานนท์ก็ได้
เอารองเท้าเบียนมา ไม่ รองเท้ายาดีนะ
เอา กล้องหลังมาแล้วอะ
ขัด
อ่ะลองตีนมาใส่เลยค่ะ
คือฉันต้องทำแบบยังไง ดูหน้าแม่ค้าคนนี้นะคะ
ไม่ชอบทำแบบ
ให้ดู
ขัดรองตีนที่ไม่มีสบู่อะไร
จมูกมันหมุนอยู่นะมัน ดูหน้าแม่ค้าแล้วก็ดูหน้าคนนี้ไว้นะคะ
ไหนอะขอดูหน่อย
ได้
มือฟ้าใส
ไม่เห็นหน้าไหมคะ
ลองตีนคือ ทำไมมันต้องดัง
หน้าแม่ค้าดำมากเลยค่ะ
ฮะ หน้าไม่ขาดำตรงไหนคะ
คนอยู่ข้างหลังด้วย เธอขัดพอแล้วดิ
ฉันให้ได้
เออ
นั่งด้วย
ขัด ขัดแบบ ขัดแบบรองเท้าขาด
ยีคือนั่งเหมือนจะหลับเลยอะ
ขาดแบบหนึ่งวิอะค่ะรองเท้าขาดค่ะ
<laughs> ฮัลโหล เออ
เด้อ
โอเค
เออโทรศัพท์ใหม่
พูดได้ยิงมาแล้วไหนเล่นอะไรดี
ใส่โทรศัพท์ไว้ในนะ
พอยัง
พอแล้วค่ะสะอาดแล้วอ่ะ
โอเค และนี่คือหน้าเพื่อนของเรา
เร็วๆค่ะ
เออ
รองเท้ามันหลุดมันต้องปัดทางหลัง
อ้าว
กระเป๋าแม่กระเป๋ามึงอะ เรามีคนขโมยเลย จะมีคนขโมยเลยนะ
โอ้ย
ต้องใครยกก่อน
แม่มันต้องแบบปั่นข้างหลัง ปั่นกับข้างหลัง
ทำไมมันไม่มี
ไปเลย
แบบนี้ข้างหลังด้วย
ไปเลย โอ้ยแล้ว
มีเด็กมาข้ามคนหนึ่ง
วาย
ฮะ
ปั่นข้างหลัง
ปั่นข้างหน้าก็ได้นะ
ทำไม
ปั่นไม่ได้นะ
ขาดเหรอ
ดูอีเมปั่นด้วยความแรงใจ
นี่นะคะรองเท้าเปลี่ยนไปเยอะเลยหูมันพับลง
มันเรืองแสงด้วยนะ เธอตอนนั้นที่ฉันเป็นเรืองแสงได้ด้วย
เดี๋ยว
มองรองเท้า
เราใส่สีมาตามที่เดินอันนั้นเลยอะ
ฮะ
ยาหยีก็ชมพูฟ้าใสก็เหลืองเขาก็ฟ้า
ค่ะ โอ้โห
อันนี้เอาสีอะไรนะสีดำ
จ้ะ
ไม่มี
ร้อน
เป็นความมืด
ร้อน
เออจริงน้องอยู่กับรถ
ร้อนจังเลยอ่ะ
อันนี้น้องฉัน อันนี้น้องฉัน
เออร้อนมากเลย
โอเคค่ะมาหารถ ขึ้นมาดีๆนะคะเดี๋ยวคุณจะตกหูดากลงนะคะ
ร้อนไม่ค่ะ
ขึ้นมาดีๆค่ะ
อย่าเอาแรงนะคะถ้าแรง
โอเคไม่เอาแรงใช่ไหมคะโอเคค่ะ
ถ้าแรงเดี๋ยวฉันปิว
ไม่แรงก็แบบนี้แหละค่ะ
เอาขา
โอเค อันนี้เกียร์หมานะคะเกียร์หมาแบบเดินเดินเฉย เดินเฉยๆนะ
เกียร์หมาวิ่งอะ
เกียร์หมามันจะหลุดอ่ะ
อ้าวเกียร์หมาวิ่งเลย เอาไปข้างหลังค่ะ
พ่อไปไหนอ่ะ
เกียร์หมาวิ่ง
เกียร์หมาแบบคน มันจะ อู้เล็บสะอาด ปั่นเล็บกันนะ
เอาเกียร์หมาวิ่ง สะใจ
เล็บคือสะอาดมากเลย
โชว์กำไรดิค่ะ
โอ้ยเล็บมีสีชมพูติดด้วย
เสียงอะไรอ่ะมันคนเทศเลยอ่ะ
เออ
เอาไว้ข้างหลังค่ะ
ทำไมอ่ะ
เพราะ มัน
เพราะ
โอ๊ยไม่เจอคนเทศเขาพูดกันอยู่ตรงนั้น อะไรอ่ะอันนั้นชื่อฟ้าใสเหรอ
นี่ อ่ะฮะ
อันนี้ชื่อมอเมเหรอ ซื้อมาจากไหน
สั่ง ทำไมอ่ะ
สั่งเองเหรอ
อยากได้ฟ้าเหรอ
สั่งเองเหรอ
อยากได้โลตัส
สั่ง กี่บาทอ่ะ
จำไม่ได้อะ
วันที่10เขาก็ อุ๊ยวันที่ 10 เขา
วันนี้วัน วันนี้วันเกิด
วันที่ 10เขาก็10 ปีแล้ว
วันนี้วันเกิดเขา
วันที่ 30มีนา
เออ เมษา
พี่อายไม่มาแล้วพี่อายลาออกจากโรงเรียนดีแล้วแล้วก็ไปเข้า แล้วอายก็ไป
แต่ผู้ปกครองใหญ่มันก็ไม่มา
แล้วอายมันก็ไม่ได้ย้ายโรงเรียนหรือเปล่าแล้วอาจจะย้ายไปไหน
มันดูมืออีกมือโคตรใหญ่
แล้วอายจะย้ายไปโรงเรียนไหนต่อ
โรงเรียนภูมิจิตพัฒนา
ปักเกอร์ก็ย้ายเหรอ
ไม่เอาจากอันนั้นโรงเรียนอาย
เธอเธอเธอ
อาจจะ